โอ้ย ซอยเมตตาปราณีอีกแน่เด้อ จักหนึ่งครั้งบ่ฟังเบี้ยว ชื่อว่ากงทานพระคุณ ญาพ่อเอ้ย บุญที่ญาพ่อเอื้อเฟื้อ ลดเลือดไหลเหนือหัว ลดเหนือผัวเหนือเมีย เชื่อว่าคงสิสุขล้น ซอยคนจนให้เป็นหนี้บารมีตั้งหลายหลวง ที่ทางกว้างจงเดินไปที่เป็นเอา สุดที่ก้อยสุดที่กล่าว คันญาพ่อบ่เลี้ยงไว้ คงตายเหียนตั้งแต่นั้น